โอ้โห คุณพระ ต้องบอกว่านี่คือลูกกลิ้งใต้ตาที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยใช้มาเลยนะคะ เขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะกลิ้งไปถึงไหน บริเวณรอบดวงตาก็จะชุ่มขึ้น เรียบเนียนถึงนั้นเลยค่ะ แล้วยิ่งกลิ้งเยอะ ถุงใต้ตาและรอยคล้ำก็จะยิ่งดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ก็เพราะลูกกลิ้งลดอาการบวมรอบดวงตาของอเบราตัวนี้ค่ะ ได้รับการออกแบบมาให้มีหัวหมุนได้ 360 องศา สะดวกในการใช้งานมาก เพียงแค่กลิ้งเนื้อ essence จะไหลออกมานำสารสกัดเข้าสู่บริเวณรอบดวงตาได้อย่างล้ำลึกและผ่อนคลาย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สกัดจากมิ้นท์ว่านหางจระเข้และเห็ดหลินจือเป็นหลัก ซึ่งมีประสิทธิภาพในการช่วยให้ถุงใต้ตาละลาย และหดตัวลง ช่วยขจัดรอยคล้ำ พร้อมทั้งเพิ่มคอลลาเจนเพื่อผิวรอบดวงตาที่เรียบเนียนและอ่อนนุ่มขึ้นค่ะ คุณพี่ๆสาวๆ ถ้าหากคุณมีรอยคล้ำ ตาบวม และใช้ผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างแล้ว ไม่ได้ผล ลองใช้วิธีนี้ค่ะ เพียงแค่1คอร์สก็จะทำให้ดวงตาเรียบเนียน สดชื่นขึ้น แล้วจะกลับมาดูอ่อนเยาว์อีกครั้ง น้องตัวนี้คุณพี่ผู้หญิงหลายคนใช้เยอะเลยนะคะ ได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ จึงมีชื่อเสียง ฉะนั้นรีบ confirm ออเดอร์ก่อนที่จะหมดเอานะคะสาวๆ